สวัสดีนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาตรวจสอบความเข้าใจค่ะ ระหว่างเรื่องเศษส่วนแท้ เศษเกิน และจำนวนคละนะคะ โดยนักเรียนกลุ่มแรกเนี่ยจะได้เรียนผ่าน ไลน์ Meeting ในตอน เก้าโมง ถ้าเกิดใครที่ไม่สามารถเรียนผ่าน ไลน์ Meeting ได้ ให้นักเรียนรับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบพร้อมปฏิบัติคำสั่งในคลิปวิดีโอนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ เรามาดูเรื่องเศษส่วนแท้กันก่อน เราต้องดูก่อนว่าตัวไหนที่เขาเรียกว่าตัวเศษและตัวไหนที่เขาเรียกว่าตัวส่วนใช่ไหมคะ มันจะมีตัวที่อยู่ด้านบนกับตัวที่อยู่ด้านล่าง ตัวที่อยู่ข้างบนในที่นี้เป็นเลขหนึ่ง ตัวนี้เขาเรียกมันว่าตัวเศษ ส่วนตัวที่อยู่ด้านล่างเขาเรียกมันว่าตัวส่วนใช่ไหมคะ คราวนี้ในการอ่านเศษส่วนหรือการเขียนเป็นตัวหนังสือนะคะ เขาจะอ่านตามนี้ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ เขาจะอ่านเรียงตามนี้ได้เลย ถ้าเกิดเราเขียนเป็นตัวอักษรภาษาไทยจะต้องเขียนเป็นตัวอักษรภาษาไทยทั้งหมดนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ เศษหนึ่งส่วนสองค่ะ เขียนให้สัมพันธ์กันนะคะ ลักษณะของเศษส่วนแท้ก็คือตัวเศษจะน้อยกว่าตัวส่วนเสมอ อย่างเช่นอันนี้หนึ่งก็น้อยกว่าสอง อันนี้เขาเรียกว่าเศษส่วนแท้นะคะ กรณีต่อมาค่ะ เศษเกินนะคะ เศษเกิน ลักษณะของเศษเกินจะเป็นยังไง ตัวข้างบนที่เป็นตัวเศษค่ะ เขาจะมากกว่า หรือเท่ากับ หรือเท่ากับตัวส่วนนะคะ อย่างเช่นอันนี้แปดมันมากกว่าเจ็ดใช่ไหมคะ เขาจึงนำมันว่าเป็นเศษเกิน และถ้าเกิดมันเท่ากับ อย่างเช่นเศษสิบห้าส่วนสิบห้า ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากันก็เป็นเศษเกินเช่นเดียวกัน และเศษส่วนใดๆก็ตามนะคะ ที่ตัวเศษและตัวส่วนเท่ากัน มันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอนะคะ กรณีต่อไปจำนวนคละนะคะ ลักษณะของจำนวนคละก็คือจะต้องมีจำนวนเต็มที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งจำนวนเต็มที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ จะเริ่มจากหนึ่งที่เป็นจำนวนนับใช่ไหมคะ ประกอบอยู่กับเศษส่วนที่เป็นเศษส่วนแท้นะคะ ถ้าเกิดใครเขียนสองเศษแปดส่วนเจ็ด อันนี้ไม่ใช่จำนวนคละที่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าแปดมันมากกว่าเจ็ดไม่ได้นะคะ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนไม่ได้ในเรื่องของจำนวนคละ คราวนี้ลักษณะของการเขียนอีกอย่างก็คือ เวลาเราเขียนจำนวนเต็มที่อยู่ด้านหน้า เราจะต้องเขียนไว้ด้านหน้า และจะต้องเขียนอยู่ระหว่างกึ่งกลางของตัวเศษและตัวส่วนนะคะ นักเรียนบางคนเขียนมาแบบนี้ค่ะ สอง เศษ สาม ส่วนเจ็ด มันอยู่ด้านหน้าก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเขียนไว้ให้มันตรงกับเลขสามเนี่ย ถ้าเกิดใครมองไม่ดีนะคะ มันจะเท่ากับ ยี่สิบสาม ส่วนเจ็ด ซึ่งค่ามันจะผิดไปเลยนะคะ ดังนั้นเวลาเราเขียน เราจะต้องเขียนให้มันกึ่งกลาง ระหว่างเศษและส่วนนะคะ หรือกึ่งกลางของเส้นขั้นนะคะ ดังนี้ค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยอ่านได้ง่ายกว่าใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูมีงานให้นักเรียนนะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมสมุดขึ้นมาเลยค่ะ แล้วตีตารางนะคะเป็นสามช่อง ช่องแรกเขียนหัวข้างบนว่าเศษส่วนแท้ ช่องที่สองก็คือเศษเกิน ช่องที่สามก็คือจำนวนคละนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จแล้วเนี่ย คุณครูนะคะจะมีเศษส่วนมาให้นักเรียน ให้นักเรียนเนี่ยนำจำนวนเศษส่วนเหล่านั้นค่ะ มาเขียนลงในช่องนะคะว่าเขาเป็นเศษส่วนแท้ เศษเกินหรือจำนวนคละ อย่างเช่น คุณครูให้มาเป็นเศษสองส่วนสาม นักเรียนก็ดูว่าเศษสองส่วนสามเนี่ยเป็นเศษส่วนแบบใด เศษส่วนแท้ เป็นเศษเกิน หรือเป็นจำนวนคละ เศษสองส่วนสาม นักเรียนบอกว่าเป็นเศษส่วนแท้ นักเรียนก็นำเศษสองส่วนสามมาเขียนลงในช่องเศษส่วนแท้ ถ้าเกิดคุณครูให้เป็นเศษหกส่วนสาม อันนี้เป็นเศษอะไร เศษเกินใช่ไหมคะ คุณครูก็นำเศษหกส่วนสามมาเขียนลงในช่องเศษเกิน ถ้าเกิดเป็นจำนวนคละ อย่างเช่นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสอง แสดงว่าอันนี้เป็นจำนวนคละ นักเรียนก็นำมาเขียนในช่องจำนวนคละให้เรียบร้อยนะคะ แต่ละช่องอาจจะมีหลายคำตอบนะคะ เพราะว่ามันมีหลายข้อ นักเรียนก็ลองพิจารณาดูว่าเศษส่วนเหล่านั้นมันต้องอยู่ในช่องใดจึงจะเหมาะสมที่สุดนะคะ เมื่อพร้อมแล้วไปดูโจทย์สำหรับวันนี้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เศษห้าส่วนหกนะคะ นักเรียนคิดว่าเศษห้าส่วนหกเป็นเศษแท้เศษเกินหรือจำนวนคละ นักเรียนก็นำเศษห้าส่วนหกไปเขียนลงในช่องนั้นได้เลยค่ะ แต่ละข้อจะมีเวลาประมาณสิบวินาทีนะคะ เมื่อครบกำหนด ข้อมันก็จะเปลี่ยนไปเลยค่ะ ข้อที่สอง เมื่อครบสิบข้อนะคะ นักเรียนขีดเส้นใต้ปิดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมีเรื่องต่อไปนะคะ เรื่องต่อมานะคะ ข้อสองใหญ่ เขียนเป็นข้อสองใหญ่ได้เลยนะคะ เขียนจำนวนคละเป็นเศษเกิน ทบทวนก่อนค่ะ การเขียนจำนวนคละเป็นเศษเกินอันดับแรกเราดูจำนวนของเราก่อนว่าใช่จำนวนคละจริงๆไหมนะคะ สองเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้าเกิดเห็นลักษณะแบบนี้แสดงว่าเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถตอบได้เลย นักเรียนไม่ต้องเขียนวิธีทำนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างเฉยๆ วิธีการก็คือนำหน้าคูณล่างบวกบนใช่ไหมคะ ตัวส่วนคงเดิมเลขหน้าคือเลขสอง คุณครูก็ใช้วิธีการสองคูณล่างคือเลขสี่นะคะ หน้าคูณล่าง แล้วค่อยบวกบน ตัวส่วนเป็นยังไง ตัวส่วนคงเดิม คงเดิมคือเลขสี่ ดังนั้นเราจะได้สองคูณสี่เท่ากับแปดบวกตัวเศษตรงนี้คือหนึ่งนะคะ เราจะได้แปดบวกหนึ่งส่วนสี่ แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า แสดงว่าเราจะได้เก้าส่วนสี่ค่ะ นักเรียนก็เมื่อเห็นโจทย์นักเรียนก็เขียนแล้วก็ตอบได้เลยนะคะ ไม่ต้องเขียนแสดงวิธีทำ อย่างเช่นเมื่อกี้สองเศษหนึ่งส่วนสี่ ถ้าเกิดเขียนเป็นเศษเกินก็จะได้เก้าส่วนสี่ แค่นี้เองค่ะ เขียนแบบนี้ได้เลยนะคะ มีอยู่สามข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง เจ็ดเศษแปดส่วนสิบ ข้อที่สอง สิบเอ็ดเศษสองส่วนเก้า ข้อที่สาม สองเศษเจ็ดส่วนสามสิบห้า ข้อสามใหญ่นะคะ ถือว่าข้อนี้เป็นข้อสามใหญ่เลยนะ เขียนเศษเกินนะคะ ให้เป็นจำนวนคละ อันดับแรกค่ะ เราต้องดูก่อนเลยว่าจำนวนที่คุณครูให้นะคะ เป็นเศษเกินจริงๆหรือเปล่า อย่างเช่นคุณครูอาจจะ ให้มาเป็นเท่าไหร่นะ เอาเป็นสิบแปด ส่วนเจ็ด วิธีการทำได้ยังไงคะ ก็คือนำตัวส่วนไปหารเศษนะคะ ใช้การหารตัวที่อยู่ข้างในคือตัวที่อยู่ด้านบนคือตัวเศษ เศษสิบแปด เอาเจ็ดเข้าไปหารเจ็ดอะไรได้สิบแปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่นะคะ ดังนั้นเราจะได้เจ็ด สอง สิบสี่ สิบแปด ลบสิบสี่ เหลือเศษ เศษเท่าไหร่ เศษสี่ ดังนั้นเราจะได้จำนวนเต็ม สอง เศษสี่ ตัวส่วนคงเดิม ตัวส่วนคือเลข เจ็ดนะคะ เราจะได้สองเศษสี่ส่วนเจ็ดดังนี้ค่ะ โจทย์ในเรื่องนี้ก็มีสามข้อเช่นเดียวกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนก็ไม่ต้องแสดงวิธีทำ นักเรียนเขียนตอบไปได้เลยนะคะ เหมือนในแบบฝึกหัดของนักเรียนค่ะ ที่นักเรียนเพิ่งทำมาที่ไม่ต้องแสดงวิธีทำนะ ข้อที่หนึ่ง เศษหกสิบแปดส่วนสิบ ข้อที่สอง เศษสามสิบสี่ส่วนแปด ข้อที่สาม เศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้านะคะ ในการเขียน เศษเกินให้เป็นจำนวนคละก็มีสามข้อเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยก็ส่งคุณครูเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ